ครับ
มาที่เรื่องน่ายินดีอีกหนึ่งเรื่อง
ใช่แล้วครับนั่นคือเรื่องของอาการของแม่ทุมนะครับซึ่งตอนนี้บอกว่ามีข่าวดีเพราะว่าล่าสุดนี้อาการดีขึ้นครับ
ค่ะ
จากโอกาสรอด 30% นะครับก็เริ่มเห็นปาฏิหาริย์แล้วครับเมื่อแม่ทุมปทุมวดีที่นอนป่วยด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับแล้วก็โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ตอนนี้นะครับสามารถลืมตาแล้วก็อ้าปากและก็สามารถพยายามพูดได้เป็นครั้งแรกนะครับซึ่งพ่อรองก็เผยว่าน่าจะเกิดจากยาราคาที่สูงถึง 400,000 บาทต่อชุดเลย
โอ้โห
ที่อาอ้อยจิรวดีเนี่ยเป็นคนแนะนำครับ
มันก็เริ่มดีมาประมาณอาทิตย์กว่าๆมาแล้วล่ะลูก
ที่
แต่ว่าตอนอาทิตย์กว่าๆเนี่ยเขายังไม่พูดไม่อะไรนะเขาก็มอง แล้วเราบอกว่าแม่ยิ้มหน่อยที่เขาก็ยิ้ม แต่มาเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยเริ่มพูดละ เลยถึงถามคนนี้ใครเนี่ยแม่จำได้ไหมใครเขาจ้องหน้าพอทันทีแล้วเขาบอกสามี น้ำตามันไหลอ่ะ มันบอกไม่ถูกอ่ะ รู้สึกว่าตัวเองดีใจอย่างที่สุดไม่เคยคิดว่าจะต้องมีดีใจอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว คือตอนนี้เราพูดเลยว่าไอ้ที่เราคาดว่าเราเคยคาดกันเองว่ารอปาฏิหาริย์เพื่อให้เขาอยู่รอด เวลานี้เขารอดแน่นอนละหมองง <laughs> หมองง หมอมาขอดูว่าเอาอะไรให้แม่กิน
แล้วเราเอาอะไรให้คุณแม่กินครับ
อ๋ออันนี้เป็นยา เขาผลิตมาจากเห็ดซางห่วงฟันพันปี
ครับ
เป็นเห็ดที่หายากมากแพงมากน่าจะประมาณ น่าจะ400,000นะ
400,000นี้ทานได้กี่วันครับ
ประมาณ20 วันมั้ง
เริ่มกินตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพ่อ
ก็กินมาประมาณ ตั้งแต่เริ่มไม่รู้สึกตัวก็นี่น่าจะประมาณ 4-5 เดือนแล้วล่ะ อ้อยจิรวดีอิสลางกูล ณ อยุธยาเข้ามาแนะนำว่าพ่อลองไปคุยกับที่บริษัทนี้ดูซิ คือคุณแฟรงกี้เจ้าของบริษัทเนี่ยเขาใจดีนะเขาอาจจะช่วย แล้วเราก็ไปคุยไปกับยุ้ยก็ไปคุยปรากฏว่ากว่าเราจะคุยได้เนี่ยเขามีทีมแพทย์นะไม่ใช่น้อยๆนะทีมแพทย์หลายคนมากเลย
ครับ
เขาถามอาการอย่างละเอียดแต่ละคนซักเราจนกระทั่งเราอธิบายเขาฟังจนเขาเข้าใจแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขาก็บอกว่าเอางั้นเอาตัวนี้ไปกินคุณแฟรงกี้เนี่ยเขาช่วยมาโดยที่เขาไม่คิดเงินเลยนะเขารู้สึกว่าเขาชื่นชมเราอะ
ยังมีคนป่วยอีกหนึ่งรายที่ใกล้หายเป็นปกตินะคะก็คือน้าต่อยแซมเบ้ค่ะที่รักษาตัวจากอาการปอดติดเชื้ออย่างรุนแรงลามไปต่อมน้ำเหลืองและกระดูกสันหลังจนต้องรับการผ่าตัดเมื่อปลายปี 2557 ล่าสุดจากคนป่วยที่พูดไม่ได้กลายเป็นคนคุยเก่งแล้วก็เพิ่งเป่าเค้กครบรอบวันเกิด 60 ปีไปเมื่อวันก่อนนี้เองค่ะ
มันต้องผ่าตัดอีกทีครับ ใส่ ไทเทเนียมที่กระดูกสันหลัง ประมาณเดือนเขาว่าประมาณเดือนเมษาครับกลางเดือนกระดูกสันหลังครับกระดูกสันหลังมันหายไปข้อหนึ่งแล้วตัดออกไปข้อหนึ่ง
การผ่าตัดเสริมไทเทเนียมครั้งนี้ครับคุณหมอบอกว่าถ้าผ่าแล้วเรามีโอกาสหายขาด100%เลยไหมฮะ
ครับใช่ครับว่าตอนนี้มันทำให้ผมเดินได้ครับแต่ตอนนี้ผมยังเดินไม่ค่อยได้ขามันชาอยู่
ครับ
มันเดินเหมือนพวกซอมบี้อ่ะ
กว่าตอนแรก
เสียงดีขึ้นครับผมยังสภาพช่วงเจ็ดอยู่ได้เลย
ภาคเรื่องอะไรครับ
ก็ภาคหนังทั้งหมดของเขาอะครับแต่ว่าจะเป็นการเจาะเสียงผมคนเดียว ว่าเรามี เรื่องอะไรมั่งเป็นตัวอะไรมั่ง นะครับ
อันนี้คุณหมออนุญาตหรือว่าคุณอา หรือว่าคุณอาครับ
จริงๆคุณบอกว่าอยู่วันที่ผมเบื่อ เลยขอไปทำเลยใช้เวลาวันหนึ่งแค่ประมาณ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเอง
ครับ
ผมใช้เวลาท่านเองครับ
อืมเหมือนเห็นภาพคุณอาเพิ่งจะขึ้นเป่าเค้กวันเกิดครบรอบ60ปีไปใช่ไหมครับ
อ๋อใช่เมื่อวานนี้60 ปีพอดีเมื่อวานนี้
เออ ครบรอบ60ปียังมีขอพรไหมครับตอนเป่าเค้ก
ก็ขอว่าให้เรา หายดี และอยู่สัก20 ปีก็พอ
ลองมองว่าจากทำอาชีพอื่นบ้างไหมครับ
ไม่อยากทำอะไรแล้วครับอยากจะอยู่เฉยๆ ผมก็ฟัง พระเนี่ยครับฟังอภิธรรมเรียนอภิธรรมอยู่ แล้วก็ที่จริงแล้วก็อยากจะใช้เสียงเป็นประโยชน์บ้าง ก็คือในทางของด้านของ ศาสนามากกว่าชีวิตเรา มัน ถ้าไม่มีจุดมุ่งหมายชีวิตมันน่าตายไปแล้ว <laughs> ตอนนั้น
ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆเลยนะคะทั้งสองท่านเลยขอแสดงความยินดีกับสองครอบครัวด้วยค่ะ
อืม ใช่ฟังแล้วก็ชื่นใจขึ้นมานะครับว่าอาการดีขึ้น
เนอะ ใช่ไหมเห็นไหมปาฏิหาริย์มีจริงนะคะ
ครับ
มา